สวัสดีครับ <coughs> ทุกคน <coughs> ดูข่าวคลิปของ ทหาร ไทย ที่ไปเจอทหารกัมพูชา ชายแดนนะนะ ดูแล้วแม่เฮ้ย เสียดายจัง ห้าวจังเลยไอ้อะไรนะไอ้ที่แบกปืนคกจากปืนจากครกนะ มันโคตรห้าวนะมันสัตว์ ขอพูดหยาบหน่อยนะ ห้าวไม่เลิก ห้าวรายวัน นะ เออ เห็นแล้วนะ ไม่ใช่อะไรเห็นแล้วก็ อดหมั่นไส้ไม่หาย โมโหแทน โมโหแทนทหารไทย
คือตั้งแต่พี่ทำข่าวแรกๆสามสิบปีที่แล้วไปชายแดนเขมรเนี่ยคือจะจะมีแบบ
นะ เพราะว่า รับไม่ได้กับพฤติกรรม
เขาจะใช้อาร์ พี จี ตลอดก็คือ
ของทหารที่แบกปืนพกทำห้าวเป้งใส่นะ
ปืนมีมีแต่หมายถึงว่าเขาเขาถนัดไง
มึงนะห้าวมาก
คือแต่อาร์ พี จีมันก็มีพัฒนารุ่นมาเรื่อยๆ
แม่งเอ้ยกูต้ามาอยู่ชายแดนนะ
แต่ก็ต้องบอกนะว่าอ่ะวันนั้นเราจะเห็นว่าจ่าเราตั้งฉายาเขาว่าอะไรนะจ่าสมครกใช่ไหม
เนี่ย
แต่จริงๆเขาชื่ออะไรนะอุกเกียอุกเกีย
เนี่ย ให้ดูนะ เดี๋ยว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 เพื่อพอเราดูพอเราเสพข่าวมากๆแล้วก็ แหมเอ้ย
คือทหารเขมรน่ะอยู่ชายแดนน่ะไม่มีเกษียณ
นี่นะทุกคน เนี่ย
เออเขาก็จะอยู่ไปเรื่อยก็คืออยู่แบบ
เห็นไหมเอ่ย เนี่ย
ก็คืออยู่แบบเรียกว่าเป็นทหารไปด้วยอยู่เป็นชาวบ้านคืออยู่หลายหลายหน้าที่
แม่งแก่จะตายห่าอยู่แล้ว
ระดับผู้บังคับหน่วยเขาอ่ะ
ทำเป็นห้าว ไอ้ฝัด เห็นแล้วกูรับไม่ได้ ห้าวนักมึง บอกตรงเลยนะ คลิปนี้นะถ้าผมเป็นทหารอยู่นะ แม่งกูเป่าทิ้งให้ตุยไปแล้ว จริง ไม่เก็บไว้แล้ว บอกแล้วไงเมืองละแวก มันไว้ใจไม่ได้ แต่พวกละแวก มันไว้ใจไม่ได้ พวกขแม่ <coughs> แล้วก็ฝากความเป็นห่วงของเพื่อนๆพี่ๆทหารไทยที่อยู่แนวชายแดน ไทยกัมพูชา เราต้องมีกลยุทธ์อยู่แล้วผมเชื่อมั่น แต่ระวังด้วยก็ดีเหมือนกันเพราะมันเล่นไม่ซื่อ อืม ไม่เคยซื่อหรอก มันมีตัวดีทำหนุนหลัง ถ้าไม่มีตัวดีหนุนหลังนะมันไม่ออกมาห้าวเป้ง แบบนี้หรอกทุกคนนะทำไมถึงมาห้าวเป้งได้ทุกวัน ผมเห็นแล้วนะในคลิปต่างๆทางโซเชียล ถามว่าประชาชนคนไทยพอเห็นข่าวนี้เข้าไป บอกตรงนะ แม่งเอ้ย คำเดียวนะเข้าใจนะทุกคนเข้าใจใช่ไหม อ่าไม่อยากให้เอ่ยไปมากกว่านี้ ผมเองนะในความรู้สึกของผมนะรัฐบาลก็ห่วยแตก ช้ายืดหยาดอืดอาด ไม่มันเป็นยังไง มึงไม่คบกัมพูชาก็ได้ทุกวันนี้ไม่เห็นเป็นเป็นอะไรเลย มันทำไมอ่ะมันเป็นยังไงมึงชักช้าอืดอาดยืดยาดกูเห็นแล้วแม่งกูพูดตรงเลยนะเว้ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยกูก็รักนะ แต่กูเห็นแล้วแม่ง ตั้งแต่มาเป็นรัฐบาลนะ แม่งงั้นกูไม่อยากสนับสนุนเลย แม่งช้ามากอืดอาดทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ดังใจเลย พูดแล้วเหนื่อยไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลย เอาละผ่านไป แต่ตอนเนี้ย ใครก็ช่างนะ มึงปรับสถานการณ์นะ โอเคมันได้แล้ว มันนิ่งแล้วจริงนะมันสงบไหมอ่ะมันไม่ได้สงบนะเว้ย อ่า มึงเห็นไหมกระแสรายวันออกมาแต่ละวันแต่ละวันที่ดูข่าวแต่ละวันแต่ละวัน แม่งมีคลิปนะบ้านเราไม่ได้มีคลิปนะทหารเราไม่ได้ถ่ายคลิปมา แต่ที่คลิปหลุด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 มาเนี่ยที่เรามาทำข่าวทำสื่อกันต่างๆมาจากทหารกัมพูชาล้วนๆ สังเกตไหมว่า เราจะรับสภาพเห็นเสพข่าวขึ้นมาเนี่ยเรารับสภาพไม่ได้ เรานึกถึงสงสารพี่ทหารไทยที่โอ้โหแม่ง ใจแม่ง นิ่งมาก แต่เอาละ ถึงใจนิ่งแค่ไหนเราก็เข้าใจนะแต่ก็ต้องระวังเพราะว่ามันระแวง เดี๋ยวมันแว้งกัดจนได้ แม่งเห็นไหมเวลาถือปืนมาเจอทหารไทย นิ้วมือ อยู่กับรางไกปืนตลอดเห็นไหม คุณสังเกตไหมคุณดูข่าวคุณสังเกตไหม ทหารไทยไม่นะ อืม ไม่ได้ถืออยู่นะ อ่า แม่งเพื่อนผมนะแม่ง ไม่ต้องมารอละ รัฐบาลช้ายืดยาดไม่ต้องรอคำสั่งละ ถ้าเป็นผมเป็นผู้บังคับบัญชา หรือเป็นรองผู้บังคับบัญชา ผู้พันกุ้งนะ ผบนะ บิ๊กกุ้งก็แล้วกัน สั่งแม่งลาบไปหน้ากองมาเลยให้ดำรู้ดำรู้แดงไปเลยไม่ต้องรอแม่งละ รอแม่งก็เหมือนเดิม เอาละถ้าไม่ลบไม่เป็นไร อ่ะ ใช้เขาเรียกอะไรความประนีประนอม นะ สันติคุยแบบสันติ แต่อย่าลืมนะไอ้พวกแวกนะมันไว้ใจไม่ได้ ไม่ต้องเปิดแม่งด่านนะเป็นผมนะ เสนอ ทำรั้วกั้นแม่งเลยปิดตลอดแนวชายแดน ยาวไปเลย เคยเห็นไหมกำแพง <coughs> ที่ต่างประเทศ เขาทำรั้วกั้นเลยนะชายระหว่างชายแดนทำรั้วกั้นปิดเลย ตลอดแนว เอาแบบสูงๆนะอืม ไม่รู้ว่าเขตแดนเราอยู่ตรงไหน ก่อสร้างทำรั้วปิด มึงไม่ต้องกลัวกูก็ไม่ลุกล้ำมึงมึงก็ไม่ลุกล้ำกู สองฝ่าย ไม่มีใครได้เปรียบและเสียเปรียบไอ้พื้นดินแดนอะไรต่างๆแต่มันไม่ยอมหรอกเพราะรู้แรก ไอ้พวกขแมร์เนี่ย แม่งต้อง คุยดีก็แค่นั้นเชื่อผมไหมอ่ะคุยดีไปก็แค่นั้นฟาดแม่งเลยไม่ต้องคุยแม่งแล้ว คุยไปก็แค่นั้น <coughs> คุยดีไปก็เหมือนเดิม เดี๋ยวแม่งก็มีประเด็นขึ้นมาเหมือนเดิม บอกแล้วมีทางเดียวที่จะให้สงบ บอมบ้านฮุนเซนแม่งเลยจบ ชัวร์นะล้านเปอร์เซ็นต์ผมกล้าการันตีได้เลยบอมแม่งเลย ก็บอกแล้วไงถ้าผมขับ เอฟ สิบหก ได้นะแม่งกูจะบินลัดฟ้าเข้าน่านฟ้าแม่งไปเลยสัตว์บอมแม่งเลยไม่ต้องสนใจแล้วบินกลับบ้านแค่นั้นแหละจบง่าย ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ ถูกไหม พูดเยอะเจ็บคอเปล่าเสียเซลล์อ่ะ เห็นข่าวแล้วเสียเซลล์ห้าวนักมึงอ่ะไอ้จ่าครกอย่าให้กูเห็นหน้ามึงกลับมา เข้ามาประเทศไทยนะ สัตว์ <coughs> เมื่อไหร่ถ้าดินแดนไทยเขมรเปิดด่าน แล้ว มึงมารักษาตัวบ้านกูนะเว้ยกูจะฉีดยาตายให้มึงไง รู้จักไหมยาตายอ่ะรู้จักไหม ห้าวเป้งนี่นักมึง